กำลังสับ สดแทงไอ้ปอยไหนวะผมลงไปช่วย จะขาดคนที่ใส่หมวกบอสอย่างโนแลนได้อย่างไร
มันจะตายแล้วอะลดมาครึ่งหลอดแล้วอะ
อะไรวะ ทำไมมันอ่อนอ่ะ
รอลงไปเก็บของเลยแล้วกันจะตายละอีก5 หลอด
ฮาชิบหาย
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งเข้าไปนะ เฮ้ยแมลงเขียว แมลงเรืองแสง
ไม่ทันนะไปละ
ปาบอสตายโอ้โหจะเล็งโดนไหมเนี่ยโอ้โหวิ่งอย่างไว
ผมไม่น่าไปใกล้มันเลย มาเป็นตัวทำลายเกมแท้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นปีกมันอะแต่ยิงไม่ได้อะตัวมันเล็กมากเลยอะมืดจะตื้อเลยอะ โอเคปาล์มใจเย็นๆมันจะหยุดปะวะแป๊บนึงนะ เล็งยิงอยู่ โดนหนึ่ง โดนสองปาล์มตาย
ๆแม่งผมมามีค่าแค่เก็บของอะ
<laughs> โอเคใช่ใช่ตามนั้นเลย
คราวหลังไม่ต้องคราวหลังไม่ต้องบวกของมานะ
<laughs>
<laughs>